สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ยังคงได้ทำงานอยู่เหมือนเดิมครับผม หลายๆที่เพื่อนหลายๆที่ บางโรงงานหลายๆโรงงาน ผมว่าวันนี้น่าจะหยุดนะ บางโรงงานน่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อวาน แต่ของผม ยังไม่ได้หยุดสักเสาร์สักอาทิตย์เลยครับ ทำงานอย่างเดียว ผมว่าเดือนนี้ <coughs> เดือนนี้ ได้เยอะครับ เดือนนี้ได้เยอะ วันชาติของเขาก็ไม่ได้หยุดครับ วันเสาร์ก็ไม่ได้หยุด คือเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ทุกวัน มาจนถึงวันนี้ครับ เมื่อคืนนี้วันเสาร์ก็มีโอ วันเสาร์ก็มีโอ วันนี้ก็น่าจะมีอีกเหมือนเดิมครับผม วันอาทิตย์น่าจะมีโออีกเหมือนเดิม ค่าแรงคูณ2คูณ3เวลามีก็ เยอะสุด เยอะจริงๆครับ เวลามีนี่เยอะจริงๆ แต่ถ้าเวลาไม่มีนี่ ไม่มีเลย ตอนนี้ผมทำมา100แล้วครับผม วันปกติธรรมดา100กว่าชั่วโมงแล้ว แล้วก็มา เสาร์มาอาทิตย์ก็ทำกันทุกวันครับผม เหนื่อยครับ เหนื่อยเหนื่อย ทำงานก็ เหนื่อย เหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับผม สู้ๆเรามาแล้ว มีโอกาสทำแล้วก็ทำ บางคนหลายๆคนก็ ผมเห็นลง TikTok ลง เฟซลงอะไรว่างานไม่ค่อย ได้ทำเสาร์อาทิตย์เพื่อนๆที่ อยู่ด้วยกันใน TikTok ก็โพสต์เที่ยวโพสต์อะไรกัน ไม่มีโอกาสครับผม อยู่ที่ตอนเดือนนี้ผมไม่มีโอกาสครับ ไม่มีโอกาสได้โพสต์เที่ยวโพสต์อะไรเลย สู้งานอย่างเดียว ขอให้เพื่อนๆทุกคนก็ สู้ๆกันนะครับ คนที่มีโอ คนที่ไม่มีโอก็ได้มาแล้วก็ต้องสู้ครับผม เป็นกำลังใจให้พี่น้องไทยในไต้หวันทุกคนครับ